สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะ วันนี้ก็จะมาอยู่กันในเกม Yulgang นะ ผมก็ไม่มีอะไรมากนะ ผมกลับมาเล่น Yulgang แล้วก็อยากชวนทุกคนมาเล่นกับผมนะ เข้ามาจอยกันได้นะ สมัคร ไอ ดี ดาวน์โหลดมาเลยนะ หรือไม่ก็ใช้ ไอ ดี Facebook หรือไม่ก็ ไอ ดี ของ Yulgang เลยก็ได้นะ หรือไม่ก็ อ่า ไอ ดี ที่เป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือก็ได้นะ สมัครได้ง่ายๆเลยนะ ผมจะอยู่เซิร์ฟสี่ เอ้ย channel สี่ หรือ channel ห้านะ ถ้าเซิร์ฟเต็มอย่างเงี้ยนะ ผมอยู่เซิร์ฟฮอนบันนะ บอกไว้เลยนะ ตอนสร้างตัวละครอาจจะแหลกๆหน่อยนะ เนี่ย ออกจะแหลกๆหน่อยนึง อาชีพแรกก็คืออาชีพดาบนะ เลือกสีผมก็ประมาณนี้เลย ตามสบายท่านผู้ชม จะทำเลยนะ ชุดก็ประมาณนี้นะ แล้วก็ปรับเสียงได้ด้วยนะ แล้วแต่คนชอบปรับนะ อันนี้ผมก็ไม่ขอยุ่งด้วยนะ แล้วก็แต่ก่อนจะเลือกเพศชายเพศหญิงไม่ได้นะ เราสมัครเพศไหนมาเราก็ได้จะได้เพศนั้นนะ โอ้ยลิ้นพัน <laughs> โอ้ย อาชีพ ต่อมาก็กระบี่นะ กระบี่ก็ปรับได้เหมือนกันนะ อย่าลืมใส่ชื่อนะ แล้วก็ตรวจสอบก่อนนะ แล้วค่อยกดตกลงนะผม ผมเตือนแล้วนะ <laughs> แล้วอาชีพ ต่อมาก็เป็นอาชีพทวนนะ ใครชอบจิ้มจิ้มแทงแทงก็ <laughs> โอ้ย พูดอะไรเด็กคิดลึกเนี่ย เออ สายทวนก็ถึกดีนะ skill แรงหน่อยหนึ่งนะ แล้วก็สายธนูจะเหมือนนินจาเลยนะ ก็คีดีเหมือนกันนะ สองสายนี้ แล้วก็ต่อมาก็อาชีพหมอนะ ธนูกับนินนี่ แบบเลือดเท่ากันเลยนะ เลือดน้อยมาก หมอก็แรกๆเวลยากนะ เวลยากมาก บอกเลยตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลสิบนี่เวลยากมาก และเป็นตัวที่แบบตายบ่อยที่สุด แต่ถ้ามีอาจารย์นี่ก็แบบ โหดเกิน มี skill แบบ เวลห้าสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างเงี้ยแม่งโคตรโหดเกินไปนะฮะ โอ้ย เสียงเริ่มไปแล้ว แล้วก็สายพินเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นคนเล่นนะครับ จริงๆสายพินไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วเดี๋ยวนี้ <coughs> แต่ส่วนใหญ่เวลสูงๆจะเล่นเงินนะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเวลน้อยๆไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่ แล้วก็อาชีพใหม่ล่าสุดก็คือนักสู้นะ ใช้ ใช้หมัดใช้ตีนเตะกันนะ ใช้หมัดใช้ตีน ใช้หมัดต่อยใช้ตีนเตะนะ เหมือนนักมวยแถวบ้านเราเลยนะ ต่อมาก็ฮันกวางกับฮารินนะ เป็นฮีโร่เหรอ สร้างมาคู่กันเลยนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกเลยว่าเป็นกิ๊กกันนะ <laughs> ฮันกวางเป็นผู้ชายนะ แล้วก็ฮารินเป็นผู้หญิงเป็นชื่อผู้หญิงเลยแหละ เออ อันนี้ก็จะมีเลือกเพศด้วยนะ เลือกเพศเป็นหญิงชายอะไรประมาณนี้ ตามนี้นะ แล้วก็ดาบกระบี่นี่ก็กิ๊กกันนะ <laughs> เออ ไม่แปลกใจเลยสร้างมาคู่กันขนาดนี้ ตัวผมก็จะชื่อ Devil Gamer นะฮะ จะนั่งอยู่ จะนั่งรอทุกท่านนะฮะ แล้วก็ บางทีผมก็อาจจะ ช่วยเหลือนิดหน่อยๆก็คือเรื่องของนะ แต่ถ้ามีตามมีตามเกิดนะ <laughs> ถ้าไม่มีก็ เออ ยังไงก็ได้อะใช้ใช้ของธรรมดาไปก่อนนะ มันสอนเล่นได้นะเกมนี้ แบบโปรไปแล้วอะ <laughs> pro player ไปแล้วอะ เล่นมา โอ้ หลายรอบมาก นับไม่ถ้วน ก็คือเลิกเลิกเล่นๆนะ รอสักแป๊บหนึ่งนะ ถ้าเพลงดับไปเมื่อไหร่ก็ จะถึงเวลาเกมมานะ ตอนนี้ก็เล่นเกมมือถือรอไปนะ ไม่นานนะ เดี๋ยวก็มาเองนะ เอาละเพลงดับไปแล้วนะ สัญญาณของเกมมาแล้วผม เนี่ยเราจะเกิดตรงนี้นะ เกิดตรงบ้านแม่นางจินนะ มีบ้าปาร์ตี้นี่แบบ เบี้ยวกันกระจายนะครับผม บอกเลยว่าเบี้ยวสนุกมาก เกมนี้มีกล่องบอทให้ซื้อนะ ซื้อตลอดด้วย ใครที่ไม่มีเวลาว่างหรือว่าเรียนอยู่ว่า บอทกับเพื่อนได้นะ หรือไม่ก็มีตี้ประจำอะไรประมาณนี้นะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะหาตี้ประจำไม่ค่อยได้ แล้วก็รับ quest เวลแรกก็คือกับแม่นางจินนะ ผมรับไปแล้วนะ รับไปแล้วไม่รู้จะทำอะไรนะ ตอนนี้ก็ต้องรอท่านผู้ชมอย่างเดียวนะ เนี่ยกดภารกิจขึ้นมาก็จะมีนะ เนี่ย ภารกิจแรกเวลแรก อันนี้เป็นความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครนะ จะมีสำนักศิษย์อาจารย์คู่รักคู่แต่งงาน ค้นหาปาร์ตี้อันนี้ใช้บ่อยมากครับ แล้วก็เพิ่มเพื่อนได้เวลยี่สิบนะ เวลยี่สิบขึ้นไปด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็น เอ่อเรื่อง quest นะ ส่งมาให้เราตอนเวลถึงนะ แล้วก็มาที่ข้อมูลตัวละครนะ จะมีประมาณนี้นะ พื้นฐาน ข้อมูลพื้นฐาน ชื่อเสียงก็จะใช้ป้ายดีเพิ่มเอานะ หรือไม่ก็เราก็จะมีวอลแน่นอน ถ้าเรามีสำนักนะ หรือกิลนั่นเองนะ ถ้าเรียกภาษา ของเกมเมอร์ก็จะเป็นกิลแต่ในเกมนี้มันเป็น แนวจีนนะ ก็เลยเรียกสำนักกัน แต่เราจะเรียกกิลกันนะ เนี่ย เพื่อสูงๆเขาก็บางคนก็จะมาเก็บพวกค่าพิชิตศัตรูด้วยนะ แน่นอนว่าต้องใช้เยอะมาก เนี่ย พลังปราณบางทีผมก็จะ หาข้อมูล แต่ละอาชีพแล้วก็มาลงให้ทุกท่านเลือกเล่นกันนะ เลือกเล่นอัพปาน อัพวิทยายุทธอะไรประมาณนี้นะ วิทยายุทธไม่มีอะไรมากหรอกนะ แต่เรื่องปานเนี่ยสิครับสำคัญนะ เป็นตัวสำคัญที่เราจะ ต้อง ถ้าอยากโหด ต้องอัพปานดีๆ ขี้เกียจ ขี้เกียจไปซื้อโสมพันปีแล้วก็มารีพวกปานอะไรพวกเนี้ย ใช้เยอะนะ บ่อยด้วย พูดมาแล้วปวดหัวเลยอะ ยันกลับเมืองนะ อันนี้มียันกลับเมืองฮอนบันอันเดียวนะ แล้วก็อาวุธแรกๆก็จะมีประมาณนี้มาให้นะ แต่ก่อนไม่มี ไม่มีเลยอะ ใช้หมัดเตียวมากกว่านะ แต่ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจลืมไปแล้ว มาที่ตั้งค่านะ หน้าจอเสียง แล้วก็แล้วแต่ทุกท่านจะปรับเลยนะ ความสัมพันธ์ประมาณนี้ แล้วแต่ทุกท่านจะปรับด้วยเช่นกันนะ เกมก็ประมาณนี้เนี่ย แล้วแต่คนจะปรับอะ เปิดปิดอะไรก็ได้นะ พอปรับเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดใช้งานนะฮะ ถ้าไม่อยาก ได้อันที่เราปรับก็กดค่าเริ่มต้นอีกทีนะ แน่นอนว่าไม่แหลกแน่นอนเลย ลื่นมาก ขนาดคอมกากกว่านี้ผมยังเอามาเล่นมาแล้ว ซี พี ยู สิบปีกว่า <laughs> แรมแค่สองกิกก็มาแล้วนะ เล่น Yulgang เนี่ย ผมได้ดูนะ คนที่ขายกล่อง อ่า กล่องอะไรนะ กล่องบอทนะ หรือกล่องจุตินั่นเองนะ ซื้อกับลุงคนนี้นะ เนี่ยฮะ กล่องเทพจุตินะ ไอเทมนี้สามารถซื้อได้หลังจากทำภารกิจกล่องเทพจุติของเท่าพยากรณ์นั่นแหละฮะ เนี่ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ ต้องเป็นเวลสิบนะ ถึงจะได้กล่อง สาบมา เอ้ย ไม่ใช่กล่องสาบดิ กล่องเทพจุติ เออ อะไรประมาณนี้นะ เรื่องสำนักเดี๋ยวผมจัดการเองนะ แต่เรื่องชื่อสำนักนี่ทุกท่านต้องตั้งให้ผมนะ เพราะกิวเราจะแบบว่า <laughs> ไปเวลกันเป็นตี้อ่ะ เออ ไปเวลกันเป็นตี้แล้วมีแต่ กิวเราอย่างนี้แน่ สบายใจอ่ะฮะ สบายใจสบายแฮฮะ ยึดครองในทุกที่ <laughs> เออ อย่างนี้ก็ว่าไปอย่างเนี่ย แต่ไม่แน่ใจว่าสำนักรับได้กันกี่คนนะ ส่วนใหญ่เห็นหลายคนอยู่นะ เยอะด้วย เรื่องซื้อไข่เอ็มผมพอจะมีคนที่ไว้ใจได้นะ ผมก็จะนั่งรอทุกท่านอยู่ตรงนี้นะ ผมจะไม่เริ่มเวลเด็ดขาดนะ ถ้ายังไม่มีใครมา ซื้อของ ประมาณนั้น นี่ยังไม่พออีกเลย โอเค ขี้เกียจปรับเพิ่มนะ ใครอยากเข้าช็อปก็ปรับหน้าจอนะฮะ แบบว่า เป็นอะไรที่ปวดหัวมาก ขี้เกียจปรับจอนะ ปรับจอใหญ่กว่านี้นี่เล่นลำบาก ถ้าเล่นหลายจอนี่แบบ โอ้โห มันจะปรับหลาย จะ ปรับจอใหญ่ทำไมวะ อะไรประมาณนี้เลยนะ เออ อยู่ยากนะ <laughs> รับเสื้อลินมันแปดสิบกันสิบ บวกหกขึ้นหน้าเมืองครับ รับวูทารินแปดสิบบวกแปดหน้าเมือง เพราะว่านี่นะ ถ้าเขาโทรโข่งมา ถ้ามีก็เอาไปขายได้นะ ได้หลาย หลาย เอ็ม แน่นอนนะ สักพันสองพัน เอ็ม ก็อย่างนี้ก็ยังมีนะ เดี๋ยวนี้ เอ็ม เฟอร์ <laughs> เฟอร์โคตร เนี่ย skill ผมลากออกมาแล้วนะ ถ้าใครจะเอา skill ออกมา เดี๋ยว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 ทำไมหน้ามันเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวกด กดไม่ได้ เออ ช่างมันนะ ปล่อยไปอย่างนี้นะ เดี๋ยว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 กดเองอีก ไปแล้ว โอเคนะ โอเคแล้วแป๊บหนึ่งนะ งั้นก็ see you again นะ เจอกันนะ